ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องหุ้นอเมริกา ช่องที่จะมาย่อยข่าวหุ้นให้ฟังง่ายๆ EP นี้เราจะมาพูดคุยวิเคราะห์เกี่ยวกับหุ้น IONQ ครับ บริษัทที่กำลังเป็นที่จับตามองในโลกของควอนตัมคอมพิวติ้งที่มีทั้งเรื่องราวการเติบโตที่น่าทึ่ง แล้วก็คำถามใหญ่ๆ เกี่ยวกับมูลค่าของมันด้วยครับ
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเจาะลึกเรื่องราวของ IONQ ไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากทำความเข้าใจตัวบริษัทกันก่อนเลย และจากนั้นไปดูมุมมองของฝั่งกระทิง ที่ว่ากันว่าการเติบโตนี่มันสุดยอดมาก ตามด้วยข้อควรระวังจากฝั่งหมี และสุดท้ายเราจะมาสรุปประเด็นหลักๆ กันครับ ว่าทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราบ้าง
ก่อนอื่นเลย เรามาเริ่มกันที่คำถามพื้นฐานที่สุดก่อนเลยนะครับ IONQ เขาคือใคร แล้วก็ทำธุรกิจอะไรกันแน่ หัวใจสำคัญของเทคโนโลยีที่ IONQ ใช้เนี่ยนะครับ เขาเรียกว่า Trap Ion Quantum Computing พูดง่ายๆก็คือ เป็นวิธีการสร้างควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่แม่นยำและเสถียรมากๆ โดยการใช้อะตอมเดี่ยวๆ ที่ถูกขังไว้ในสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ให้มันทำหน้าที่เป็นหน่วยประมวลผลที่เรียกว่าคิวบิตครับ
แล้วคำถามคือ เขาหาเงินกันยังไง หลักๆ เลยเนี่ยมีอยู่ 3 ทางครับ 1 คือให้บริการระบบควอนตัมผ่านคลาวด์ 2 คือขายเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งระบบไปเลย ให้กับลูกค้ารายใหญ่อย่างรัฐบาลหรือองค์กรใหญ่ ๆ และ 3 ซึ่งสำคัญมากๆ ก็คือการไปจับมือเป็นพันธมิตรกับบริษัทคลาวด์ยักษ์ใหญ่ของโลกครับ
เอาล่ะ พอเรารู้แล้วว่าบริษัททำอะไร ทีนี้เรามาดูฝั่งกระทิงกันบ้าง ว่าทำไมนักลงทุนจำนวนมาก ถึงตื่นเต้นกับหุ้นตัวนี้กันนักหนา อะไรคือปัจจัยที่ทำให้มองว่าอนาคตมันจะเติบโตแบบก้าวกระโดด แล้วก็อาจจะกลายเป็นผู้นำตลาดได้เลย
อย่างแรกเลยที่ต้องพูดถึงก็คือการเติบโตของรายได้ค่ะ มันร้อนแรงมากจริง ๆ อย่างในไตรมาสล่าสุดเนี่ย รายได้ของบริษัทพุ่งขึ้นมาถึง 68%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ตัวเลขระดับนี้มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากนะครับว่า เทคโนโลยีของเขาเนี่ยเริ่มเป็นที่ยอมรับในเชิงพาณิชย์แล้วจริง ๆ
แล้วมันไม่ใช่แค่ยอดขายในปัจจุบันนะครับ ที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นคือความต้องการในอนาคตค่ะ ยอดสั่งซื้อล่วงหน้าหรือที่เขาเรียกว่า backlog เนี่ยพุ่งขึ้นมาถึง 105%เลยทีเดียว แตะระดับ 122.3 ล้านเหรียญ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามีองค์กรใหญ่ๆ ยอมจ่ายเงินจองคิว เพื่อใช้เทคโนโลยีของเขาแล้ว มันคือการการันตีรายได้ในอนาคตที่แข็งแกร่งมากครับ
ความมั่นใจนี่ไม่ได้มาจากตลาดอย่างเดียวนะครับ แต่มาจากตัวผู้บริหารเองด้วย พวกเขาถึงกับปรับเพิ่มคาดการณ์รายได้ตลอดทั้งปี 2025 เป็น 91 ล้านเหรียญสหรัฐ การที่บริษัทกล้าออกมาปรับเป้าของตัวเองให้สูงขึ้นแบบนี้ มันก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆ ถึงโมเมนตัมทางธุรกิจที่กำลังมาแรงสุดๆ เลยค่ะ
ทีนี้มาถึงจุดที่น่าสนใจมากๆครับ คือคำพูดของ CEO เขาเองเลยนะ ที่ประกาศอย่างชัดเจนเลยว่า เขาเชื่อว่าเทคโนโลยีของบริษัทเนี่ยนำหน้าคู่แข่งไปแล้วถึง 5 ปีเต็ม
ๆ แล้วไอ้ที่ว่านำหน้าเนี่ย มันนำหน้าขนาดไหน
ดูตัวเลขนี้สิครับ 36 quadrillion คือมันเป็นตัวเลขที่ใหญ่จนแทบจะนึกภาพไม่ออกเลย พลังการประมวลผลของเขาเนี่ยนะครับ มากกว่าระบบของคู่แข่งอย่าง IBM ถึง 36 ล้านล้านล้านเท่าเลยทีเดียว คือมันต่างกันในระดับที่เรียกว่าเปลี่ยนเกมได้เลยครับ
และความเชื่อมั่นพวกนี้มันก็ไม่ได้มาลอยๆ นะครับ มันมีปัจจัยหนุนหลังที่แข็งแกร่งมาก ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาลงทุนของ Amazon การได้รับเลือกจาก DARPA ซึ่งเป็นหน่วยงานวิจัยของเพนตากอน แล้วก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าระดับโลกอย่าง Hyundai และ Airbus แถมยังเป็น partner แบบ Exclusive กับ AWS อีกด้วย
แต่เหรียญมันก็มีสองด้านเสมอใช่ไหมครับ วิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มันก็มาพร้อมกับต้นทุนและคำถามใหญ่ๆเหมือนกัน ซึ่งนี่แหละครับคือมุมมองของฝั่งหมี หรือฝั่งที่มองว่ามันมีความเสี่ยงซ่อนอยู่ มาดูอีกด้านกันบ้างนะครับ ประเด็นแรกเลยที่ฝั่งหมีเขาชี้เป้าก็คือเรื่องของราคาครับ คือต้องบอกว่าแพงมาก ตอนนี้หุ้นซื้อขายกันที่ 133 เท่าของรายได้คาดการณ์ในอนาคต ซึ่งเป็นระดับมูลค่าที่สูงลิ่วเลยนะครับ มันบอกเราว่าความคาดหวังของตลาดเนี่ยถูกตั้งไว้สูงเสียดฟ้าไปเรียบร้อยแล้ว มูลค่าระดับนี้เนี่ยบางคนถึงกับเรียกว่าเป็น meme-like เลยนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะแปลได้ว่าราคาหุ้นอาจจะไม่ได้วิ่งตามพื้นฐานของบริษัท แต่ไปตามกระแสความนิยมซะมากกว่า แล้วมันยังมีต้นทุนแฝงที่น่ากังวลด้วยครับ ก็คือค่าตอบแทนพนักงานที่เป็นหุ้น ซึ่งในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีมูลค่าสูงถึง 196 ล้านเหรียญ เยอะกว่ารายได้ที่คาดการไว้ทั้งปีซะอีก ถึงแม้มันจะไม่ใช่เงินสดที่จ่ายออกไป แต่สุดท้ายมันก็จะไปลดทอนมูลค่าหุ้นของผู้ถือหุ้นเดิมลง หรือที่เรียกว่าเกิด dilution นั่นเองครับ แล้วเรื่องกำไรล่ะ โอ้โห อันนี้ดูจะยังอีกยาวไกลเลยครับ เพราะบริษัทคาดว่าจะยังขาดทุนจากการดำเนินงานติดลบถึง 211 ล้านเหรียญในปี 2025 ซึ่งการเผาเงินสดในระดับนี้เนี่ย มันก็อาจจะทำให้บริษัทต้องระดมทุนเพิ่มในอนาคต และนั่นก็อาจจะนำไปสู่การ dilute หุ้นเพิ่มเติมได้อีกครับ สรุปก็คือ ความเสี่ยงของฝั่งหมีเนี่ย มันไม่ได้มีแค่เรื่องหุ้นแพงนะครับ แต่มันยังมีเรื่องการลดสัดส่วนการถือหุ้นของผู้ถือหุ้นเดิมอย่างต่อเนื่อง การเผาเงินสดมหาศาล ความท้าทายในการรวมบริษัทที่ซื้อเข้ามาใหม่ๆ แถมยังมีปริมาณการ short หุ้นที่สูงอีกด้วย ซึ่งก็สะท้อนว่ามีคนมองว่าราคาหุ้นน่าจะลงครับ
ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันก็เลยพาเรามาถึงจุดกึ่งกลางของเรื่องราว ซึ่งเป็นข้อถกเถียงหลักของหุ้น IONQ เลยครับ ว่าเราจะมองมันยังไงดี
คือมันเป็นการสู้กันระหว่างสองเรื่องยาวเลยครับ ฝั่งหนึ่งบอกว่านี่คือผู้นำเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนโลก มีความต้องการจากตลาดจริง มี partner ระดับโลกคอยหนุนหลัง แต่อีกฝั่งก็บอกว่า ใช่ แต่มูลค่าหุ้นตอนนี้มันสะท้อนความสำเร็จในอีกหลายสิบปีข้างหน้าไปหมดแล้ว แถมบริษัทยังขาดทุนหนัก และเผาเงินสดไม่หยุดเลย
สุดท้ายแล้วมันก็กลับมาที่คำถามสำคัญข้อเดียวเลยครับว่า การเป็นผู้นำทางเทคโนโลยีที่อาจจะเปลี่ยนโลกได้ในอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ย มันคุ้มค่าไหม กับราคาที่สูงลิ่ว และความเสี่ยงสารพัดที่เราต้องจ่ายในวันนี้ สรุปให้เห็นภาพชัดๆ อีกทีนะครับสำหรับฝั่งกระทิง เขาเดิมพันกับความเป็นผู้นำทางเทคโนโลยีที่ไม่มีใครเทียบได้ การเติบโตของรายได้และการยอมรับจากบริษัทใหญ่ ๆ ส่วนฝั่งหมีเขากังวลเรื่องราคาที่แพงเกินไป การเผาเงินสด และความเสี่ยงจากการเข้าซื้อกิจการครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้ แล้วมาอัปเดตข่าวสารการลงทุนกันใหม่ในช่องหุ้นอเมริกา